วันนี้เราได้มาร่วมกิจกรรม ที่ อ้าวจัดฉากจัดฉากป๋ายาวเต็มเต็มวันนี้ โอ้โห กิจกรรมวันเด็ก ที่กันทรลักษ์โอ้โห เต็มเต็มเลย ท่านนายกจัดมาเราก็จัดให้ น้อยไป จัดเต็มจัดเต็ม โอ้โห มารถสวยวันนี้เต็มเต็มเลย วันเด็กป๋ายาวจัดเต็ม นี่นี่เด็กๆดูวันนี้มีเอามาร่วมด้วยนะเนี่ย เจ้าปู่เอามาร่วมด้วย อัมมี่อัมมี่ นั่งเล่นเลยลูกไม่เป็นไร
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่นได้เลย
วันนี้ป๋ายาวจัดเต็ม โชว์เต็มที่ <laughs> ไม่รู้ว่าวันเด็กหรือวันผู้ใหญ่ไม่แน่ใจนะวันนี้ คุณขอมาเราจัดให้ ท่องไว้ท่องไว้วันเด็กแห่งชาติ อะไรบ้างวันนี้คำขวัญคำขวัญ
แต่ว่ามันย่างเราเป็นหนึ่งลูกเนาะกูเบา ขอบคุณครับ ต้องปล่อยสิบคนยี่สิบคนครับถ้าขึ้นเยอะมันก็แตก เอาเปลี่ยนไหม เปลี่ยน
บรรยากาศโดยรอบ ดูก่อนเนี่ยจัดมาจัดมา
ง่ายมากเราไปเฮ็ดเด้อ เด้อ เดี๋ยวจะได้เห็น
ยายยายไม่พอใจยาย เตรียมเตาแก๊ส พร้อม ชงกาแฟ สถานที่ป่ายาว
วันนี้รับแขกครับรับแขก มีกาแฟให้กินครับผม
ที่ป้าถามแม่ มาวิ่งออกกำลังกายเนาะมันใกล้กับสวนหนองกวางดีด ก็เลยเหมือนมี <laughs> บรรยากาศบรรยากาศให้ดูแบบ เป่าลมและของเล่นเด็ก โอ้ โอ้โห เนาะกว่าจะได้เล่นได้นะเนี่ย เอาตอนนี้เตรียมตัวทำอะไรคะ
ห้องน้ำเคลื่อนที่ครับ
เอาไล่ไปไม่หอดอุดรเอา คนยโสกับคนอุดร
ไว้
คุณยโสดิได้กินข้าวมาแล้วบ่
เลอวัดนี้แม่ผมเอ้ย อาจารย์
อ้าวกางได้แล้ว เต็นท์กางได้แล้ว จะทำอะไรเนาะนี่เนาะ จัดสถานที่ ก็คือตอนนี้ก็ประกอบ ห้องน้ำส่วนตัวส่วนตัวส่วนตัว เดี๋ยวก่อนนี่คือนี่นี่ ก่อนหาที่ยึดก่อนเพราะว่าปกติเขาจะใช้ตอกลงที่พื้นใช่ไหมเตี่ย ตอนนี้ต้องหาที่ยึดแบบทำโมเมนต์ก่อนนะคะ ทำโมเมนต์ก่อนทำโมเมนต์ก่อน
กิจกรรมวันเด็กนะครับ กินหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่นะครับเอาคนละถุง <laughs> ครับผม ครับนี่คือเจ้าหน้าที่นะครับเทศบาล นะครับซึ่งมาเอาขนมมาให้พวกเราทำกิจกรรมร่วมนะครับนี่ครับหัวหน้าใหญ่ผม นี่ <laughs> ครับก็มีความรู้สึก เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับตอนนี้ก็มีน้องๆหนูๆครับ กำลังจะติดตามชม นะครับการแสดงของชุดสุนัขทหารพรานนะครับผมโดนเออน้องๆหนูๆนะครับมาเอาเอาคนละถุง กินหมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ โอเค ครับ โอ้ดูน้อยสาวสวยเลย นี่ครับคนละถุงนะครับคนละถุงเอาออกมันเยอะเกิน เออเอาคนละอัน เอาแกะเร็วๆแกะเร็วๆดึงฉีกเลย เออ เอาออกก่อนใครยังตัดสินใจยากให้เขาจะตัดสินใจง่ายเข้ามาก่อนออกก่อนอ้าว คนละถุง คนละถุงคนละถุงคนละถุง คนละถุงครับ อย่าเอาไปเลยเอาไว้ให้เด็กดีกว่า <laughs> คนละถุงครับคนละถุง หมดแล้วค่อยมาเอาใหม่ นี่คือกิจกรรมของเรานะครับได้มาร่วมอ้าวคนละถุงคนละถุง คนละถุงครับอ่า นี่ความสุขของเด็กครับวันนี้ เด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้คือป่าช้าจะถามหาแล้ว <laughs> คนละห่อคนละห่อเอาได้เลยกินหมดแล้วมาเอาใหม่ได้ แต่เอาคนละห่อ อันนี้รายแรกนะครับกินหมดแล้วนะครับผมมาเอาใหม่เอาห่อเดียวโอเค ก็จะเอาใจแคบอ่าเอาคนละห่อครับเอาคนละห่อลูกคนละห่อกินหมดแล้วมาเอาใหม่นะ อ่าโอเค ตาเล่นกับหลานนะครับผม คนละห่อครับคนละห่อ อ่าให้เฉพาะเด็กนะครับให้เฉพาะเด็ก อ่า โอเคหยิบเลยคนละห่อลูกคนละห่อ ครับครับ เนี่ยมาเลยมาเลยมาเอา โอ้ยลูกก็ได้เนาะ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 เอาเลยเอาเลยเอาให้ลูกเลยเอาให้ลูกเลย เออโอ้ยเนาะลูกตำรวจ <laughs> ครับรับขนมเลยครับคนละห่อ
อันนี้มากาลิน
คนละห่อคนละห่อเอาเลยเอาเลยหยิบเลยหยิบเลยแม่หยิบให้ด้วย เออ
เดี๋ยวหมดแล้วมาใหม่นะ ขอบคุณค่ะลูกจ้าอ่ะหยิบเลยลูกคนละหนึ่งชิ้น หยิบได้เลยลูกคนละหนึ่งชิ้นหยิบไปเลย เดี๋ยวหมดแล้วมาใหม่ ขนมจ้าขนม หยิบคนละหนึ่งชิ้นนะลูกเด้อคนละหนึ่งชิ้นแบ่งกันลูก หยิบมาเลยลูกหยิบมาเลย ขอบคุณครับ โน่นนมอยู่โน่นลูกนมอยู่โน่นจ้าลูกหยิบนมลูกหยิบนมคนละหนึ่งชิ้นลูกเร็วๆอ่าเดี๋ยวหมดแล้วมาใหม่นะ <laughs> ขอบคุณครับก่อนลูกขอบคุณครับ
คนละห่อกินหมดแล้ว
คนละห่อครับ ไม่เคยเห็นกลัวตาเหรอลูก
เอาขึ้นเลยครับเอาขึ้นเลย กินข้าวครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย
นี่ทานข้าวด้วยกันวันเด็กวันเด็ก
เอาเลยคนละห่อคนละห่อ
นี่ลูกหลานเก็บเอานี่เอาโลดลูกขอบคุณน้ำ
ครับครับ คนละห่อคนละห่อ ใช่ คนละห่อ
เอาเลยคนละห่อเลยให้เก็บกระเป๋าไปเลย
กระเป๋ากลับบ้านลูก
คนละห่อลูกคนละห่อ เออ ฮะ ปี พอแล้ว พอเข้าไปแล้ว ไปป่วย รับประทานเราหลาย
เชิญหยิบเลยเชิญหยิบเลยจ้าคนละชิ้นคนละชิ้นเลยจ้าลูก โอกาสทองเป็นของเราหยิบลูกคนละหนึ่งชิ้น หยิบได้เลยลูก หยิบเลยค่ะรถนี้นั่งได้นะคะนั่งถ่ายรูปได้จ้า จ้าลูก
ครับตอนนี้ก็มีกิจกรรมร่วมนะครับกับเจ้าไสคาของเรานะครับ ก็ดูกับเขาเรียกว่าอะไรนะสไลเดอร์นะครับผม นี่ วันเด็กครับวันเด็กวันเด็กครับวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมครับวันเด็กครับผม บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย <laughs> ครับ นอนเยอะเลยนะครับเยอะเลยแต่มุมของเราอยู่ที่นี่ครับ ฮะนี่โอ้โหภูมิใจมากนะครับวันนี้ได้ให้เด็กนะครับมา นั่งเล่นนะครับไปไปเข้าไปร่วมกับเด็กหน่อยนี่พวกเรามาร่วมกิจกรรมครับผม บายบายนี่ เราไปดูในช่องยูทูบครูใหญ่ยาวเด้อ ไอหยิบขนมคนละห่อคนละห่อลูกคนละห่อ
หยิบได้เลยจ้าไปถ่ายกับตาสิลูกไปถ่ายกับตาไป หนูหนูอยากถ่ายด้วยเหรอจ้าลูกจ้า โอ้ยอย่าเด้อ โอเคลูกแป๊บหนึ่งนะลูกนะ
นี่คือกิจกรรมของเรานะครับผม ไป ไปหยิบขนมคนละห่อครับ ไปหยิบขนมคนละห่อเลยไปหยิบได้เลยเอาฟรี เอาคนละห่อนะครับนี่ตอนนี้กำลังถ่ายรูปอยู่ หยิบได้คนละห่อนะครับหยิบได้คนละห่อนะครับ ครับ คนยโสครับคนยโสโอหังครับผม วันนี้ดีแต่ลุงแกได้กินข้าวมานะครับเราปลอดภัย <laughs> อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเครื่องเล่นอะไร
เครื่องเล่นสไลเดอร์บ้านลม
โอเค
ครับ
ครับผมมาร่วมกิจกรรม
ครับ ครับ
วันเด็กเนาะ
งานวันเด็กครับ
ครับให้เด็กมีความสุขเนาะ
ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
กำลังเดินมานะครับ ขนมครับขนมคนละห่อครับขนมครับ เอาเลยหยิบเลยคนละห่อ คนละห่อครับคนละห่อ อ่าหยิบเลยครับคนละห่อครับหยิบเลยหยิบเลย วันเด็กครับวันเด็กวันเด็ก มาพาหลานมาเอาขนมแล้วคนละห่อคนละห่อ เออ สายมอเตอร์ไซค์นะครับผมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผม
นี่ลุงยาว
นี่ bye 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 เอาเลยครับคนละห่อครับคนละห่อคนละห่อครับหยิบเลย หมดแล้วหมดเลยนะครับคนละห่อครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ คนละห่อนะครับคนละห่อคนละห่อลูกคนละห่อ อ่าไม่แย่งกันไม่แย่งกัน ไม่แย่งกันนะครับ ครับนี่สายแคบของเรานะครับได้มาร่วมกิจกรรมวันเด็กนะครับวันนี้ โชว์ให้ คนละห่อนะครับ ขนมครับรับขนมแจกฟรีครับคนละห่อคนละห่อ คนละห่อครับ เอาเลยลูกเอาเลยคนละห่อคนละห่อนางฟ้า อ่าคนละห่อโอเค อ่าดีจ้าคนละห่อโอเค หยิบเลยครับหยิบเลยคนละห่อครับ เอาเลยห่อเดียว คนละห่อ อ่ะหยิบเอาเลยหยิบเอาเลย เออเอาเลยเอาเลยคนละห่อลูกเอา ครับนั่นก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับของเทศบาลรถดับเพลิงนะครับก็ให้เด็กขึ้นไปนั่งนะครับข้างบนยืนอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ย กิจกรรมนะครับของเทศบาลนะครับผมให้เด็กขึ้นไปนั่งข้างบน รับขนมด้วยครับเด็ก เอาไหมขนมขนมคนละห่อคนละห่อลูกขนม นี่ รับขนมครับคนละห่อ เอาเลยเอาเลยหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลย คนละชิ้นครับคนละชิ้น เออคนละชิ้นครับ อ่าคนละห่อหมดแล้วหมดเลยคนละห่อครับ คนละห่อ อ่าเอาโอเคเอาหยิบสิลูกหยิบมาเลย อ่า โอเค มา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  โอ้ยน่างามเอ้ยนี่เอาเอาเอาให้ได้จะกี่องค์หลายเห็นว่างามก็ได้ โอ้ยเนาะคนละห่อหมดแล้วจะหมดแล้วให้เฉพาะเด็กนะครับให้เฉพาะเด็กนะครับ เฉพาะเด็กผู้ใหญ่จะหยิบครับให้เด็กครับผม อ่า ให้เด็กหยิบอย่างเดียวนะครับให้เด็กหยิบอย่างเดียว ครับ จะหมดแล้วเร็วเร็วเร็วจีบเบิร์ดได้นางงามเฮ้ยโอ้ยเห็นว่างามกับจีองค์เท่เออเอาหมดแล้วจะหมดแล้วเดี๋ยวเอาแล้วคนละห่อแล้ว อ่าโอเค โอ้โหปิดไปเลย อ่าหยิบเลยครับ อ่า คนละห่ออ่าเร็วเร็วเร็วหยิบเร็ว หยิบหยิบเอาเลยคนละ
หยิบเลยหมดแล้วหมดเลย
เออ
มุดท่อแล้วตอนเนี้ย
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เร็วเร็วเร็วหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วหมดเลยคนละห่อครับ หน่อย action หน่อย action หน่อยแล้ว ออกยูทูบนะนี่นางเอกเนี่ยออกยูทูบนะช่องครูใหญ่ยาวเขาไปติดตามนะ
ดูหน้าก่อนไหนหน้าอยู่ไหน
ออกยูทูบทั่วโลกเลย หยิบขนมให้ลูกด้วยครับเข้าไปเลย เออมาถ่ายหน่อยแล้วมาถ่ายรูปแล้ว ถ่ายรูปออกยูทูบเลยเอาหยิบเลยหยิบเลย ความสุขของเขาวันนี้
โอ้ยบ่เห็นหน้าแท้เนาะผู้บ่าวนี่เนาะ หันมาทางนี้หน่อยสิคะสุดหล่อเอ้ย
ออกยูทูบเลยนะพระเอก ออกยูทูบเลยนะนี่ ยูทูบอยู่ตอนนี้มาเข้ามาเลยลูกมาเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเร็ว ถ่ายแล้ว นี่นี่นี่ อ่า ช่องยูทูบครูใหญ่ยาว
โอ้ย อันนั้นคือคนชอบความสูงเด็กๆนะคะเนี่ยดูดูนะ happy happy ในการขึ้นที่สูง
ถ่ายยาวนะเพราะมีเพลง เพราะเพลง ครับวาวา วาวาก็ได้สองวาเลยนะครับผม
อ่า
เออ อ่านั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลย
ไปนั่งกันตามไหม
อ่าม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 า เออโอเค ถ่ายรูปใส่กล้องหน่อย อ่าวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าเราได้มีส่วนร่วม ให้เด็กได้มีความสุขนะครับ ก็โอเค เนาะตอนนี้คุณอุตรินนะครับ ก็อยากจะออกกล้องด้วย เนาะ ก็เพิ่งจะกินข้าวนะครับผม ตื่นตั้งแต่ตีสี่ โอเค การกิจกรรมทางฝ่ายโน้นนะครับก็มีหลายๆที่หลายๆจุดนะครับวันนี้ ที่มีกิจกรรมร่วมวันเด็กไม่ว่าจะเป็นกรมทหารพรานนะครับหรือว่าหน่วยงานโรงเรียนนะครับ สถานที่ต่างๆนะครับผม ก็ได้กิจกรรมให้เด็กได้สนุกสนานนะครับ ครับทางเทศบาลอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็ได้จัดเหมือนกันนะครับผมวันนี้เราก็มีส่วนร่วมเข้ามา นะร่วมกิจกรรมด้วยซึ่งเราเอาสายแคมป์นะครับเอารถของเรามาไม่ว่าจะเป็นรถ ออฟโรดเรานะครับสายแคมป์ของเราแล้วก็ทางเจ้านาซีนะครับมาออกงานด้วยครับผมโอเคครับ เออ นั่งเลยลงนั่งเลย เท่เลยเท่เลย ใส่หมวกด้วยไหมใส่หมวกด้วยเออนั่งตรงนี้ด้วยนั่งตรงนี้ด้วยนั่งใช้คามันด้วย อ่าเท่เลยนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญหน่วยงานนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรม เชิญมาจัดกิจกรรมนะคะกับเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ค่ะร่วมถ่ายภาพเป็นลำดับต่อไปค่ะ คะ อ๋อโอเคค่ะ ขึ้นลูกอ่า น้องๆลงไปด้านล่างก่อนนะคะแล้วก็ ขอเรียนเชิญหน่วยงานนะคะร่วมถ่ายภาพกับ ท่านประธานท่านประธานสักครู่ค่ะ ท่านประธานค่ะท่านนายอำเภอ
อ่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยแล้วสาวสวยสาวสวยออกช่อง
เดี๋ยวถ่ายภาพกับหน่วยงานก่อน
YouTube นะครับ อย่าลืมเข้าไปจุดกดติดตามตัวเองนะครับช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวนะ
อีกหน่วยงานค่ะอีกสักหนึ่งท่าน
เนี่ย สาวสวยครับ กำลังบันทึกภาพบันทึกภาพนะครับในงานวันเด็ก อ่าสิบสาม อ่าวันเสาร์ปีนี้นะครับปีหกเจ็ด นี่คืออยู่เทศบาลเมืองของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้เรากำลังบันทึกภาพร่วมกับ คนต่างชาตินั่นก็คืออยู่ประเทศ
คาเมรูน
แคเมรอนพร้อมกับครอบครัวนะครับ โอ้ ครอบครัวทนายความนะครับผม
เป็นบอลลูนบอก
ครับผม นี่ นี่คือแฟนเขานะครับ สามีเนี่ย แป๊กเลยครับผม อ้าว ภรรยาไว้นะครับผมส่วนพวกเราเนี่ย
ลาว
ทั้งแบ็คทั้งไว้นะครับผม
แอล โอ เอส
ครับ แอล เอสครับผมครับรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับวันนี้ที่เราได้มาบันทึกภาพร่วมกับ
ลาว
ชาวต่างชาตินะครับ ซึ่งพา ลูกพาเมียนะครับมาเที่ยวเนาะแล้วเขาสามารถพูดไทยด้วยทักทายหน่อยทักทายทักทายหน่อย ทักทาย
เสียเว้ย Hello เอ่อสวัสดีครับทุกคนนะครับเอ่อ
อ่าอยู่
เรียนหนังสือนี่แปลว่า
วัน
ที่ไหนอะไรยังไง
ก็ไปไกลอยู่แล้ว
อ่าวันนี้อยู่อ่าวันนี้อ่ามาเล่นกับมาเล่นกับเด็กที่วันเด็กที่อะไรนะ
วันเด็กอำเภอกันทรลักษ์
ที่ อำเภอกันตลาลักเอ่อ
ครับผม
อำเภอกันตลาลักนี่แหละ
เอ่อ
อ่าก็บอกว่าสวัสดีทุกคนนะครับเอ่อ
ครับผม
ชื่อเป็นลีโอตัวอยู่ที่มาลี
ครับแฟนแฟนชื่ออะไร
ตัวอยู่ ใช่ เป็นชื่อไอเป็นชื่อเป็นไฟ
เป็นคนไทยหรือเป็นคนต่างชาติ
เป็นคนไทยครับผม
อยู่ที่ไหนบ้านอยู่ไหน อยู่อำเภอกันทรลักษ์นี่ใช่ไหม
นั่นแหละ
อ๋อลูกสาวน่ารักมากเลยเนาะชื่ออะไรครับคุณดู
แคมเบอรูนไม่ใช่ซูดานกำลังถ่ายทอด
ชื่ออะไรคะ นีน่า
หกสิบบาท
น่า
นีน่า อ่าโอเคครับ
เอากับแม่
ครับผม
ครับอย่าลืมเข้าไปติดตามช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวด้วยนะครับผม
ครับผม
เออ
เรามีอะไรดีหลายๆอย่างครับให้ท่านได้ชมครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่ยาวยาวเหรอ ผู้ใหญ่ยาวยาวยาว
เจอ
โอเคครับผมจะพูดอะไรพูดเลยครับ
วันนี้เป็นวันเด็กนะคะ สุขสันต์วันเด็ก เทศบาลเมืองกันทรลักษ์ได้มาจัดงานวันเด็กที่ศาลเจ้าเมืองกันทรลักษ์นะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขสนุกและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมฝากเข้าไปติดตามช่อง YouTube ครูใหญ่ยาวด้วยนะครับ บ๊ายบาย
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะ ครูใหญ่เย้
เจ้ามาอยู่ใกล้ข่อยคือดังไงวะ
อ่าวันเด็กปีนี้ ปีหกเจ็ด ปิดคลิปแค่นี้นะคะ ปีหน้าเจอกัน บ๊ายบาย